ก็ครูก็สวัสดีพี่มดเป็นทางการนะคะว่ามาสระบุรีก็มาไหว้เจ้าที่
สวัสดีค่ะ ว่าเจ้าที่ค่ะเช็คอินได้นะคะเจอเจ้าถิ่นเช็คอินได้เลย
อันนี้คือครูขยับรอบรอบห้องแล้วนะคะออร่าของนางนี่คือพุ่งมากๆนะคะครูก็เลยอ่ะโอเคเอายังไงก็เอาแล้วนะคะ
ต้องยอมแล้วค่ะ
ต้องยอมแล้วนะคะขยับหลายมุมแล้วเดี๋ยวไม่ได้คลิป
เดี๋ยวจะหาว่าเวลาเห็นภาพเราถ่ายไปอ่ะคิดว่าเอ๊ะแต่งหรือเปล่าแอปหรือเปล่า
นะคะต้องบอกก่อนว่าปกติครูเจอพี่มดที่ไปเจอกันก็ลุคนี้นะคะวันนี้ครูมาก็ลุคนี้ครูก็ตกใจแป๊บว่าอาบน้ำแล้วเหรอหรือเธอแต่งตัว
อืม อืม นี่ค่ะ ไม่ใช่อ่ะดิฉันสวยจนนอนนะคะ
นะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่น่านับถือมากๆนะคะคือเป็นคนที่รักตัวเองนะคะ
ค่ะ ใช่
เห็นหน้าตาอย่างนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเลข5อัพไปแล้วด้วยนะคะ
วันนี้กินเจวันแรกนะบุญมาฝากทุกคนเลยนะคะ
สาธุสาธุสาธุนะคะก็
ตั้งใจ9วัน
บอกเลยว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขนะคะเพราะว่าหน้านี้คือเด็กกว่าเองนะ
อืม แต่วินัยเป็นสิ่งอันดับหนึ่งค่ะ
อ่ะทำยังไงคะ
วินัยก็คือถ้าเราเหมือนเราตั้งเป้าหมายอะ ว่าฉันจะต้องลุกเนี้ยย้อนกลับไปดูรูปตัวเองตอนอายุ25ดูลายมือเราก่อนว่าเราจริงจังขนาดไหน
อ๋อ โคตรจริงจังเนินพฤหัสเธอสูงมากนะคะอย่าไปเถียงเธอนะอย่าเถียง
เอออย่าเถียงอย่าเถียงข้อแม้อะไรก็แล้วแต่อย่าเถียง
อย่าเถียง อย่าเถียง
เราตั้งเป้าหมายอ่ะอืมอืม
เถียงไม่ได้จริงๆค่ะเพราะเนินพฤหัสสูงมากแล้วก็สิ่งที่นางพูดคือเรื่องที่ถูกต้องนางชี้ผิดชี้ถูกได้ถูกต้องมาก
อืม ใช่ใช่อ่า ค่ะ
เรียกว่าขยายความดีกว่านะคะเมื่อวานเราได้คุยกันเนี่ยครูก็อึ้งแป๊บหนึ่งว่าเฮ้ยพี่มดเป็นหมอดูที่มีเหตุผล
ใช่ค่ะ อืม
นะคะเพราะครูเนี่ยต้องบอกก่อนว่าครูเนี่ยมีคนที่รู้จักดีกว่าจะใช้คำว่าลูกศิษย์เลยดีกว่าคนที่รู้จักเป็นหมอดูเยอะมาก
ค่ะ
นะคะแล้วครูก็เห็นการสไตล์การเป็นหมอดูของแต่ละคนเนี่ยมีสไตล์ของตัวเองที่ไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะแต่ครูไม่มองว่าใครถูกหรือผิดนะเพราะพี่
ดีทุกคนดีทุกคน
ดีทุกคนถูกไหมคะ
ทุกคนก็มีไลฟ์สไตล์ของตัวเองค่ะมี
ถูกต้องนะคะแต่
unique ของตัวเอง
โอ้ใช่
เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองของแม่มดออร่า168ก็เป็นสไตล์นี้
ใช่นะคะต้องบอกว่าทายแบบมีเหตุมีผลใช้เหตุผลว่าเอ้ยอันนี้เพราะอะไรทำไมนะเขามาเพราะอะไรเขาจากไปเพราะอะไรแล้วเขา
อ่า ค่ะ อืม
มาทำอะไรเพื่อเราแล้วเราควรรู้สึกยังไงให้เหตุผลหมดเลย
ใช่ คือปลดล็อกได้
นะ นะคะ
ยินดีเป็น consult ให้นะเฉพาะเคส
ถ้าเกิดใครนะคะสนใจนะคะอยู่สระบุรีหรืออยากโทรออนไลน์นะคะดูดวงกับอาจารย์แม่มดนะคะติดต่อได้ยังไงคะ
อืม ก็โดยตรงก็095-168-7828
นะคะปกติครูไม่ได้รับเบอร์แปลกๆนะคะพี่มด
จริงๆอ่ะรับทุกสายนะคะเพราะว่าเราฟังปุ๊บเราจะรู้ว่า call center หรือจะเป็นอะไรจะมิดแท้หรือมิดซี่เราก็จะรู้หมดอยู่แล้วไงฮะค่ะ
อ๋อ เชื่อไหมครูอ่ะเป็นคนไม่รับเบอร์แปลกๆเลยแต่ครูรู้ว่าเบอร์ที่โทรมาเป็นเบอร์มงคลนะ
อืม ใช่ค่ะ
ครูก็เลยรับครูไม่ได้เมมเบอร์พี่มดไว้เพราะเราปกติเราคุยไลน์นะคะคุยไลน์คุยเฟซกันเนาะแต่วันนี้ครูก็อ่ะเบอร์นี้เป็นเบอร์มงคลนะก็อ้าวรับดีกว่านะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมเพราะในความคิดคิดว่าเวลาเราเดินทางอ่ะเน็ตมันอาจจะ
ไม่ดีนะคะ
คลาดเคลื่อนเป็นไปได้ก็ call เลยค่ะโดยตรงดีกว่าแน่นอน
อ๋อนะคะอ่ะ ถ้าอยู่สระบุรีเจอตัวได้นะคะแต่ถ้าอยู่ไกลออนไลน์นะคะเจอพี่มดนะคะ
ทักได้นะคะ
บอกเลยว่า ไม่ได้แม่นอย่างเดียวนะคะ มีเหตุผลในการแก้ปัญหาด้วย
<chuckles> ใช
เพราะบางที่ ไม่มีเหตุไม่มีผลในการแก้ปัญหาไม่รู้ดูไปเพื่ออะไรนะคะ
ใช่เวลาบอกแล้วก็ข้อเดียวอย่าเถียง
อย่าเถียงนะคะ <laughs> เชื่อแล้วค่อยมานะคะนะคะ
<chuckles> ใช่ ต้องเหมือนแบบ พิสูจน์อะต้องพิสูจน์เหมือนประมาณว่าเชื่อค่อยมาศรัทธาค่อยทำในสิ่งที่เราบอก
เชื่อค่อยมาศรัทธาค่อยทำโอเคนะคะ
ศรัทธาค่อยทำ ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ใจ
ครูได้มาอีกหนึ่งบทแล้วนะเดี๋ยวครูพิมพ์ก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก็ลืมโอเคบ๊ายบาย